สวัสดีครับ คลิปนี้นะฮะก็จะมาแนะนำแอปพลิเคชันนะครับที่ช่วยจัดการเรื่องสายโทรเข้าโทรออกนะครับ ตรงนี้ก็คือจะเป็นเรื่องของการแก้ไขนะครับ Call log นะครับ ก็คือเวลาที่มีคนโทรศัพท์เข้ามาที่เครื่องเรานะครับ หรือเราโทรออกไปนะครับ หรือ ไม่มีการโทรเกิดขึ้นจริง ๆนะครับ เราจะสร้าง log ขึ้นมาเองนะครับ ก็สามารถใช้แอปพลิเคชันตัวนี้นะครับในการ สร้าง Fake Call นะครับ เป็นประวัติเก็บในโทรศัพท์ของเรานะครับ ก็เผื่อจะเอาไปแกล้งใครหรือว่าจะเอาไปทำเพื่อจุดประสงค์อะไรเนี้ยก็ ลองดูนะครับว่าแอปตัวนี้ตอบโจทย์ยังไงได้บ้างนะครับ ก็แอปชื่อ Call Log Editor and Backup นะครับ ผมเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมาก่อนนะครับ ตรงนี้ก็จะมีปุ่มทำไว้เหมือนแบบเป็นแอปสำหรับ ทำการ backup ได้นะครับ อะไรอย่างเงี้ยก็คือกด backup ได้จริง ๆ ด้วยนะครับทีนี้เรา จะแก้ไขยังไงนะให้เราแตะมาที่ Call Log Manager นะครับ ตรงนี้เราจะเห็นประวัติการโทรอยู่นะฮะสมมุติว่าเนี้ยเมื่อ5ชั่วโมงที่แล้วนะครับมีคนโทรมา ถ้าเราจะแก้ไขนะครับ เรา กดแตะเข้าไปนะครับ ตรงนี้ก็จะอิงมาจากประวัติ จริงๆที่อยู่ในเครื่องของเรานะครับ นี่นะฮะสมมุติว่าตอนนี้เขาโทรเข้ามาใช่ปะผมจะเปลี่ยนเป็น เปลี่ยนเวลาแล้วกัน สมมติเปลี่ยนเวลาเป็น2นาทีนะฮะ2นาที45นะครับ แล้วก็กดอัปเดตไปนะครับ นะฮะประวัติก็จะมีการเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ไปเปลี่ยนในตัวโทรศัพท์เราด้วยนะครับ นะฮะ กดเข้ามาดูเลยก็จะเห็นว่าโอเคนะมา เวลาเปลี่ยนจริงๆนะครับ เป็น 245 จริงๆนะครับ อันนี้การแก้ไขนะครับ จบไปแล้ว ต่อไปนะครับ การสร้าง นะครับ การสร้าง ตัว call log ขึ้นมานะครับ เรากลับมาที่นี่นะครับ กลับมาที่แอปตัวนี้นะครับ แล้วเราแตะเข้ามาที่ add a new call record นะครับ ก็คือปุ่มด้านล่างนี้เลยนะฮะเราแตะเข้ามานะครับ ตรงนี้จะใส่เบอร์ไปนะครับ สมมติว่าผมสมมติ เบอร์ตรงนี้นะครับ ถ้ามันเป็นเบอร์เดียวกับที่อยู่ใน รายชื่อนะครับ หรือ address book ในมือถือเราอยู่แล้วนะครับ มันก็จะโชว์รูปภาพโชว์ชื่อคนนั้นมา แต่ถ้าไม่มี แต่ว่าถ้าไม่ตรงกับใน address book ของเรา มันก็จะเป็นโชว์เป็นเบอร์โทรแทนนะครับต่อไปเราก็กดถัดไปนะฮะ เราสามารถใส่ชั่วโมงใส่นาทีนะครับ แต่ว่าชั่วโมงเนี่ยอย่าไปใส่บางทีมันเวอร์ไปนะฮะ ใครจะคุยกันทีเป็นชั่วโมงฮะสมมติใส่เป็นนาทีว่าคุยไป 10 นาทีแล้วกันนะฮะ10 นาที 28 วิอะไรเงี้ยเนี่ยนะฮะแล้วก็กด นี่เรียบร้อยแล้วเราก็สามารถเลือกได้นะฮะว่า จะเอาแบบไหนฮะอันนี้ก็เป็นโทรออกนะครับอันนี้ก็คือรับสายโทรเข้ามานี่มี miss call นะครับแต่ถ้ามีเวลาเนี่ยมันก็จะต้อง เป็นโทรออกไปหรือรับสายมากกว่านะเป็น missed call ก็ อาจจะไม่เนียนนะครับเพราะ missed call มันไม่มีเวลาขึ้นนะครับโอเค นี้ผมจะเอาเป็นโทรออกแล้วกันนะครับ แล้วกด เราต้องเลือกเวลาด้วยนะครับกดมาที่ select date นะครับ select date นี่นะฮะแล้วก็ เลือกวันเลือกเวลานะครับให้ครบถ้วนนะครับเลือกวันเราก็สามารถเลือกได้เลยผมเลือกเอาเป็น สมมติเลือกเป็น ย้อนหลังแล้วกันเป็นวันที่15 เมษายนนะครับ เวลานะฮะเวลาก็เลือกสมมติว่าโทรตอน9 โมงนะครับ9 โมง 45 นาทีนะฮะ แล้วก็สามารถเลือกเป็น AM หรือ PM ได้นะฮะ AM ก็เป็นตอนเช้านะ PM ก็เป็นตอน บ่ายนะครับ9:45 ก็จะเป็น 3 ทุ่ม 45นะฮะโอเคแล้วกด ตกลงไปนะครับ แล้วก็อย่าลืม เลือกทุกอย่างมาครบแล้วนะครับอันนี้สำคัญเลยนะครับอุตส่าห์ป้อนทุกอย่างมาครบแล้วอย่าลืมกด add call to log นะครับกดเพิ่มไปนะฮะมันคือ successful นะครับเราไปดูที่ประวัติการโทรเรานะครับ เห็นไหมฮะ ก็จะมี ข้อมูลโชว์ขึ้นมานะฮะถ้าอย่างที่ผมบอกตรงนี้ผมไปสร้างชื่อไว้ก่อนล่วงหน้านะฮะก็คือถ้าเรามีเบอร์โทรตรงกับประวัติใน address book นะครับก็จะโชว์ทั้งชื่อทั้งรูปอะไรขึ้นมาได้เลยนะฮะแล้วกดเข้ามาเนี่ยก็จะเห็น กดเข้ามาดูข้างในนะฮะเห็นไหมฮะก็จะมีการโทร ประวัติการโทรตรงนี้ขึ้นมาจริงๆนะครับแม้กับว่าเรามาสร้างมันทีหลังย้อนหลังได้นะฮะก็ ถือว่าเป็นแอปที่ ใช้งาน ได้จริงนะครับโอเคถ้า ชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์นะฮะอย่าลืมกดติดตามกำลังใจให้ผมด้วยแล้วก็ เข้ามาดูครั้งแรกอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ